หลังจากนั้นเราก็เอาไปทอดด้วยไฟกลางนะคอยควบคุมไฟให้ดีอย่าให้ร้อนเกินมิฉะนั้นจะขมใช่ไหมถ้ามีควันขึ้นจะขมแน่นอนหลังจากทอดแล้วเราก็ลองมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงอุ้ยร้อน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 รสชาติดีมีผักเค็มพอดีไม่เค็มมาก
ใส่น้ำปลาเยอะแบบพริกแกงตลาดมันหมดเกลือ
เพราะพริกแกงเขาใส่เกลือเยอะด้วยไม่ต้องใส่อะไรอีกมากเพราะว่าพริกแกงเขาเค็มมาแล้วนะต้องชิมก่อนนะมีรสชาติของปลาแล้วมีก้างปลากรุบกรับกรุบกรุบกรับกรับอันนี้คือปลารวมก็จะมีหลายชนิดอาจจะมี
ให้หน่อยให้ประดำ
ชิ้น
เอาไปให้ประดำกิน
ก้างปลาเสร็จแล้วเราก็ไปแจกบ้านเพื่อนอีกแล้วเดี๋ยวกินก่อนวางไว้ก่อน
ให้หน่อยไป ใส่เต็มแบบ
โอเคเสร็จแล้วเราก็เอาไปแจกบ้านเพื่อนอ้าวเอาปลานี่มาฝาก
จ้า
นี่เรามาแจก
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็กลับบ้าน